สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับผมกับผมครับเฮียซ้งจากภัตตาคารเล่งหงพระราม 2 และสุขุมวิท 62 ร้าน original ในประเทศไทยมีเพียง 2 สาขาเท่านั้นนะครับ
และผมนิก เล่งหงริวโฮพระราม2ครับผม
มาตอนนี้พวกเรามาเจอท่านผู้ชมนะครับ ทุกวันอาทิตย์ครับ8:30 ถึง9 โมงเช้านะครับ ชมความอร่อยแล้วก็ร้านที่เราแนะนำเสร็จแล้วก็ไปอุดหนุนกันได้เลยตั้งแต่ตอนเที่ยงเป็นต้นไปนะครับผม
ใช่แล้วล่ะครับ แล้วถ้าคิดไม่ออกนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะครับ ก็ร้านนิกเลยครับผมริวโฮพระราม2นี่นะฮะ ตั้งอยู่ที่ถนนพระราม2นี่เอง โปรโมชั่นตอนนี้ที่มาแรงสุดๆเลยนั่นก็คือปาร์ตี้แซลมอนครับ
ครับ
จากราคา 1,666 บาท เหลือเพียง 699 บาทเท่านั้น มากินที่ร้านก็ได้นะครับ เมนูนี้หรือว่าสั่งกลับบ้านเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม
แต่ผมชอบนี่เลยโปรนี้ของคุณ1แถม1 buy one get one
ใช่ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะ เป็นแซลมอนโฟกราหรือว่าจะเป็นโอโทโร่เนี่ยก็มีเลยใช่แล้ว
เพราะว่าผมมาทีผมสั่ง1แถม1มาเลยอย่างละชุดมาเป็นแถวเลย
จัดเลยจัดเลยนะฮะ
แล้วก็ยังมีโอมาเสะนะ
ใช่ครับ 1199 นะฮะ ราคานี้เลยนะ ต่อ 1 ท่านนั่นเอง
แล้วถ้าหากว่าใครอยากจะจัดงานเลี้ยงนะครับเหมาร้านไปเลยรอบละ 35,000 เท่านั้นเองนะครับผม
ใช่ ใช่ครับแล้วโปรโมชั่นของเล่งหงนะครับป๊าป๊าครับ
โอเล่งของใครก็รู้เป็ดปักกิ่งจาก 1,000 บาทเหลือเพียง 599บาท
ครับผม
อันนี้คือจานเด็ดของเราเลยนะครับ
นึกว่าตอนนี้ไปชมกันเลยดีกว่า กับร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียสองตีตาย
ตีตาย
ช่วงเฮียสองตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้ครับผมจะพานิกเล่งหงเนี่ยมารู้จักกับร้านอาหารร้านหนึ่งที่บอกเลยว่าอายุแก่กว่าผมอะ
พูดเป็นเล่น
แก่กว่าผม
นี่นะป้าร้านอาหารน่ะ
ไม่ใช่นี่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เอา เหรอโถก็ถ้าอันนี้แก่กว่าป้าแน่นอน
ร้านอาหารที่ผมจะแนะนำอยู่ตรงข้ามอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อยู่ไหนอ่ะ นี่เหรอไปดิไปดิไปดิ
เมธาวลัย ศรแดงนี่ร้านนี้นี่นะที่บอกว่าเก่าและแก่กว่าผมคือเปิดมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1957 เป็นร้านอาหารที่ความอร่อยเขาเนี่ยได้มิชลิน 3 ปีซ้อน
โอ้เชฟเขาอะนะ
<laughs> สุดยอด
โอ้โห
นี่ครับเมธาวลัย ศรแดงเดี๋ยวเราไปพูดคุยด้านในกัน
ปะ
เป็นไงบ้างนิกบรรยากาศด้านใน
โอ้โหป้าบอกได้เลยนะว่านี่64 ปีอะที่ป้าบอก
ใช่แล้ว คอนเซ็ปต์ก็คือร้านอาหารไทยสูตรดั้งเดิมร้านนี้นะครับในอดีตเนี่ยชื่อว่าศรแดง
อ๋อ
28 ปีที่แล้ว
ครับผม
โรงแรมเมธาวลัยเนี่ยเขามาดูแลร้านอาหารนี้
ครับ อืม
ก็คือรวมกันเป็นเมธาวลัย ศรแดง
โอ
ประมาณ 28 ปีแล้วนะ
้รสชาตินี่ต้องดี
มารู้จักกับเมนูเขาดีกว่า
จัดไปเลยป้ามีอะไรบ้างมาที่นี่ต้องกินอะไรเป็นอย่างแรกครับผม
อาหารไทยต้นตำรับก็ต้องนี่เลยกระทงทอง
โอ้โหอัน่
นี
โหอร่อยเนี่ยป๊าทำไปเล่นไปแต่สิ่งหนึ่งที่ทานไปเนี่ยปกติที่เราทานหลายๆที่เนี่ยมันจะแห้งนิดนึงแต่ที่นี่บอกเลยว่าเขาเนี่ยผสมมาเนี่ยทำไส้ได้อย่างจุยซี่มากนะ แล้วก็มีความอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าความกรอบที่มาเจอกับรสชาติตรงเนี้ย มันกำลังดีเลยไม่หวานจนเกินไปแล้วก็มีกลิ่น herb หน่อยๆเหมือนเป็นพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นี่ กินเป็นไหม
ต่อกันเลย
ไปที่เมนูที่2ครับกับเมนูที่ชื่อว่าปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวนั่นเอ
โอเค
ง เป็นไง ปลาหมึกไข่เนี่ยโดนมากติดใจอ่ะขอไอ้นี่เปล่าๆเพียวๆเลยได้ไหม
ซีฟู้ดแบบ
อยาก
เขาเรียกว่าเปรี้ยวถึงรสมากอ่ะ
น้ำยำเชฟ สุดยอดเลยว่ะ ถ้าคุณมากินสักครั้งหนึ่งนะ
ครับ
เผลอๆคุณกินเสร็จคุณต้องห่อไปฝากคนที่บ้านอ่ะ
ครับ
เพราะว่ารสชาติแบบมันเป็นน้ำยำที่ลงตัวมากๆจานต่อไปนี่เราต้องขอกินกับข้าวนี่แกงส้มปักใต้
ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราสองคนพ่อลูกเนี่ยชอบกินอาหารใต้มาก แล้วเราก็กินเมนูนี้บ่อยมากทั้งที่มันเผ็ดจนไม่รู้จะเผ็ดยังไงเราก็กินมันอยู่ประจำ
<laughs> ใช่ครับ โอ้ยนี่เขาใช้ปลาเก๋าเว้ย
อ้าวเหรอ
ปลาเก๋าตักน้ำราดเยอะๆหน่อย
โอเคครับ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 
ขอน้ำเยอะๆหน่อย
เฮ้ยเขาให้ราดไปซดอีก
ผมขอชิมขอชิม
โอ้โหดูพ่อผม อยากให้ตัดภาพมาที่หน้านิกมากเลยตอนนี้
ทำไมฮะ
ดูดินิกนั่งตักแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินเลยนะเหงื่อนิกออกขนาดนี้
อย่าไปถือสาคนโรคจิตนะเอาพริกมาตั้งเอาไว้นี่เหงื่อมันก็แตกไม่รู้มันเป็นโรคอะไรมัน
บ้าบอ แต่กินเผ็ดได้นะ
เป็นไงรสชาติอย่างที่ป้าบอกว่า
ไม่เผ็ดเกิน
เมนูที่มาที่ร้านแห่งนี้แล้วต้องสั่งเลยนะผมบอกคุณเลยนะว่าต้องสั่ง
ครับผม
ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่ายำส้มโอกุ้งสดนั่นเองสิ่งแรกเลยที่ชื่นชอบก็คือเมนูนี้เป็นเมนูที่
ตีตาย นั่นไง
healthy ในนี้โอ้โหมีทั้งกุ้งมีทั้งส้มโอมีทั้งเครื่องยำนี่
ครับผม
เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่รุ่นลูกๆรุ่นหลานเนี่ยคือผู้บริหารรุ่นเดี๋ยวนี้อายุ20 กว่าเขาทำเมนูนี้ขึ้นมาขายแล้วเป็นเมนูที่ขายดีมากๆเรียกได้ว่าเมนูเดียว แซง5 สี่แยกเลยแซงทางโค้งขายดิบขายดีมาก
นี่ ถ้าคุณมาลองกินนะคุณจะหารสชาติแบบนี้ส้มโอรสชาติอย่างเงี้ยคุณหาไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่รสชาติที่เวลาเรากินส้มโอเปล่าๆเป็นรสหวานไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นอีกรสหนึ่งที่เขาทำมาสำหรับยำส้มโอของเขาโดยเฉพาะและอย่างที่สองคือมันจะมีมะม่วงหิมพานต์หรือเปล่าเนี่ยกับตัวกุ้งที่มันเป็นกุ้งฝอยอ่ะอันนี้มันชูรสออกมาได้ดีมากแล้วมันเพิ่มอรรถรสในการกินแล้วตัวกุ้งสดที่มานี่คือ The best
สุดยอดบอกเลยนะครับจานนี้ถ้าว่ามาที่ร้านแห่งนี้เมธาวลัย ศรแดง
ครับ
ต้องสั่งมากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตี
ตีตาย แล้วอาหารพวกนี้เขารักษามาได้ดีวัตถุดิบคัดสรรอย่างดีเชฟอยู่ที่นี่แล้วก็เก่งแล้วก็ได้มิชลิน3 ปีซ้อนทุกอย่างมันการันตีแล้วอยู่ที่ว่าคุณจะเดินทางมากินที่ร้านนี้หรือเปล่าเท่านั้นเอง
เราแนะนำขนาดนี้คุณอยากรู้ว่ามายังไงติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ
อร่อยขนาดนี้แหมเราต้องขอขอบคุณเลยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรน้ำขิงเฮียซ้งตีตายท่านผู้ชมซื้อไปถวายเป็นน้ำปานะให้พระสงฆ์ก็ได้แล้วที่สำคัญคุณสามารถซื้อได้ที่
ตีตาย
Big C Max Value CJ Express และ Supermarket ทั่วประเทศไทย
ครับผมแล้ววันนี้อิ่มอร่อยขนาดนี้ครับก็ต้องขอมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตายให้กับทางร้านเลยนะ
ครับผม
ครับผม
ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอาหารไทยรสชาติดั้งเดิมที่อร่อยมากๆทางรายการเนี่ยก็เลยต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยร้านนี้เนี่ยเขาอยู่คู่ฟ้าเมืองไทยมานานกว่า60 ปีรับประกันความอร่อยแน่นอนยังไงก็ต้องมาลองให้ได้นะครับไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะจ๊ะ อร่อยยกนิ้ววันนี้ครับนิกพาทุกท่านครับมาอยู่ที่ซอยรัชดา 7 แยกนาทอง 6 นั่นเองครับบอกได้เลยนะว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านคาเฟ่ที่ไม่ใช่แบบคาเฟ่ธรรมดาเพราะว่าเขาเนี่ยมีอาหารแบบจัดเต็มเลยกับร้านนี้เลยฮะร้านที่มีชื่อว่าคุ้นเคยนั่นเองนะครับผมร้านนี้นะฮะเขาเนี่ยเน้นอาหารเนี่ยเป็นอาหารปักใต้เลยและเป็นปักใต้แบบ original เลยเหมือนเป็นอิตาลี and คาเฟ่นั่นเองนะฮะก็จะมีขายพวกครัวซองขนมปังที่สำคัญมากกว่านั้นก็ยังมีพวกอิตาเลียนโซดาหรือว่าน้ำผลไม้อีกด้วยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยขอนำเสนอกับเมนูนี้เลยครับแกงพริกกระดูกหมูนั่นเองครับผม รสชาติเข้มข้นนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยบอกได้เลยนะว่าไม่ได้แสบร้อนจนเกินไปก็คือหอมเครื่องเทศมากกว่ามีทั้งพริกแกงรวมถึงพวกที่เป็นสมุนไพรต่างๆเวลากินเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีความหอมของ herb และอย่างที่สองก็คือมันจะมีความเผ็ดร้อนของพริกแกงภาคใต้ที่ไม่มีที่ไหนเลยนะและการปรุงของเขานี่บอกได้เลยว่ารสชาติเนี่ยมันจัดจ้านแล้วก็เข้มข้นจริงๆโอ้โหถ้าป๊าได้มากินนี่คือแบบจะชอบมากเลยเพราะเมนูนี้นิกกับป๊าชอบกินมาก ท่านผู้ชมครับบอกได้เลยนะฮะว่ารสชาติเนี่ยโอ้โหทั้งจัดจ้านทั้งเข้มข้นหรือว่าภาษาใต้เนี่ยเขาจะเรียกกันว่ารอยแรกนี่วันนี้ที่นิกแนะนำครับเป็นแกงพริกกระดูกหมูนะครับที่ร้านแห่งนี้เนี่ยชื่อว่าร้านคุ้นเคยนะฮะแต่วันนี้เนี่ยอาหารเขาอร่อยจริงๆแล้วกินเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเผ็ดร้อนมากๆเลยจนคิดว่าถ้าแบบมีน้ำเย็นๆมากินเนี่ยคงจะดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหนี่ไง มาตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหนี่มันใบชาตาชาตามือนี่ที่กินได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยใช่ไหมโอ้โหถ้าเราแบบกินอะไรเผ็ดๆอย่างนี้ได้น้ำใบชาเย็นๆก็คงจะดีทำไมมันหอมปากหอมคอขนาดนี้เนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลยอ่ะใครที่ชมอยู่ทางบ้านนะฮะอยากจะกินใบชาตาชาตามือนิกแนะนำเลยกับใบชาตาชาตามืออันนี้ครับและที่สำคัญครับวันนี้เนี่ยนิกได้มีโอกาสมากินอาหารที่อร่อยมากๆเลยที่ร้านคุ้นเคยนะฮะนิกก็ต้องขอมอบใบชาตาชาตามือให้กับทางร้านไปด้วยเลยนะครับและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับจะไปอร่อยยกนิ้วกันที่ไหนอย่าลืมติดตามนิกเล่งหงด้วยนะจ๊ะ
พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พ่อลูกปั่นโป สัปดาห์นี้ครับเจอกับเฮียซ้ง เล่งหงเช่นเคยครับผมวันนี้ลูกชายผมยังติดภารกิจอยู่ครับผมคุณพ่อก็เลยต้องมารับอาสาปั่นโปคนเดียวเลยนะครับและสัปดาห์นี้ร้านแรกที่ผมจะมาปั่นโปเป็นร้านอาหารจีนที่อยู่ในโรงแรมที่สวยงามมากๆสไตล์เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ในสมัยก่อนเลยนะโรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ถนนเยาวราชครับชื่อว่าโรงแรมเซี่ยงไฮ้แมนชั่นนั่นเองใครที่เคยเข้าไปดูใน Facebook คุณจะรู้เลยว่าโรงแรมนี้สวยมากๆเหมาะสำหรับไปนั่งชิลๆรับประทานอาหารอร่อยอร่อยวันนี้ครับผมแนะนำร้านนี้เลยเลดโรสโรงแรมเซี่ยงไฮ้แมนชั่นครับผมมาดูโปรโมชั่นของเขาว่าคืออะไรกันครับสำหรับร้านอาหารจีนหรืออาหารสไตล์ฮ่องกงเซี่ยงไฮ้เสฉวนรวมอยู่ที่ร้านนี้เขาจัดโปรนี้ครับโปรโมชั่นบุฟเฟ่ติ่มซำครับผมในราคาเพียง899 บาทเท่านั้นย้ำนะ899 บาทรับประทานได้1ชั่วโมงครึ่งหรือถ้าเจ๊ใจดีหรือผู้จัดการใจดี2 ชั่วโมงก็ได้นะครับ <laughs> นี่คือความใจดีของโรงแรมแห่งนี้นั่นเองเมนูแรกเลยแหมติ่มซำมันก็ต้องมีฮะเก๋าใช่ไหมฮะมีซุปเสฉวนครับก๋วยเตี๋ยวหลอดก็มีขนมจีบก็มีแน่นอนนะครับขนมผักกาดและก็ซาลาเปานั่นเองนอกจากนั้นครับบอกเลยว่าติ่มซำมันมีแค่นี้ไม่ได้เขาจัดไว้เมนูอื่นๆรองรับแล้วก็บริการเราอยู่อีก30 กว่าเมนูนะครับโอ้โห899 บาทนัดเพื่อนเก่านัด meeting หรือนัดคุณพ่อคุณแม่มารับประทานติ่มซำบุฟเฟ่ที่ร้านแห่งนี้ครับเลดโรสนะครับที่สำคัญผมขอย้ำนอกจากอาหารอร่อยแล้วนะบรรยากาศโรงแรมสวยมากแหมแต่ช่วงปั่นโปรของพ่อลูกเล่งหงจะธรรมดาได้ไงบอกเขาว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ กับช่วงพ่อลูกปั่นโปร ลดไปเลย 20% รู้จักโปรที่ผมมาปั่นเรียบร้อยแล้วอย่ารอช้าครับติดต่อตามช่องทางนี้เลย ปั่นโปรร้านที่2ครับต้องบอกเลยว่าปั่นโปรร้านที่2เด็ดมากนั่นก็คือร้านเบสบีฟนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าสายเนื้อเนี่ยใครๆก็รู้จักร้านนี้ร้านเบสบีฟนะครับทุกวันนี้เขามีถึง4สาขาด้วยกันนะครับกับสาขาสุขุมวิทครับศรีนครินทร์บางแคและเกษตรนวมินทร์นั่นเอง4สาขานี้เขามีโปรโมชั่นทั้งอาหารแบบ à la carte ก็มีหรือโปรแบบบุฟเฟ่ก็มีนะครับแต่วันนี้ที่ผมจะมาปั่นโปรต้องพิเศษอย่างแน่นอนสำหรับแฟนรายการของเรากับโปร à la carte ครับกับเมนูที่ชื่อว่าเนื้อ ribeye วากิว A4 นะครับผมย้ำนะครับเนื้อ ribeye วากิว A4 นะครับปกติ690เหลือเพียง450 บาทเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าทางร้านเบสบีฟใจดีมากเลยโปรนี้ที่ผมบอกไปนี้เขาจัดเฉพาะรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์กับพ่อลูกปั่นโปรเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปสั่งเนี่ยเขารู้เลยว่าคุณเป็นแฟนรายการเราอย่างแน่นอนนะครับเขาจะแถมมันปูมิโซะให้ฟรีอีกหนึ่งที่ทันทีนะครับกับโปรนี้ขอเล่าให้ฟังนิดนึงเพราะผมเป็นแฟนร้านนี้เบสบีฟเนี่ยนะครับแต่ก่อนนี้เนี่ยเขาจะใช้เนื้อโคขุนของไทยเราขายไปขายมาคนมารับประทานกันเยอะมากเลยครับทุกวันนี้เขาพัฒนาเอาเนื้อวากิวของต่างประเทศเนี่ยเข้ามาบริการเพื่อนๆที่มาใช้บริการในร้าน Best Beef อีกด้วยวันนี้ผมก็เลยมาโปรโมชั่นให้คุณได้รับรู้ว่า Best Beef เขามีอะไรดีๆมากขึ้นมากมายครับถ้าหากว่าสนใจติดต่อทาง LINE ID ของเขาหรือช่องทางตามนี้เลย เป็นไงบ้างครับสัปดาห์นี้พ่อลูกปั่นโปรหวังว่าชมแล้วจะไปอุดหนุนกับร้านที่เรามาปั่นโปรกันในสัปดาห์นี้นะครับและสัปดาห์หน้ามาพบกันว่าพ่อลูกปั่นโปรจะแนะนำเมนูเด็ดๆร้านไหนโปรดีๆร้านไหนเจอกันสัปดาห์หน้าครับผม
ช่วงกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ โอ้
สวัสดีครับคุณแก้วครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับผมวันนี้ลูกชายผมเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ่านรีวิวมา
<laughs> ยินดีต้อนรับเลย นี่เจ้าตึกนี้เลยครับคุณแก้ว
อันนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากมามากๆเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้พี่แก้วพาเราไปที่แรกเลย
ไปเลย ไปพระประธานก่อน ไปครับ
ค่ะเชิญแล้วไปพระประธานก่อน
ไปครับ แต่ที่สำคัญครับตึกมังกรนี่สูงเหลือเกินเฮียซ้ง เล่งหงษ์คงจะขึ้นไปไม่ไหวนะครับพี่แก้วครับเดี๋ยวขออนุญาตส่งลูกชายขึ้นไปด้านบนเลยได้ไหมฮะ
ไปครับ
ไปกันครับ
ไป ก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนนะฮะเขาก็จะมีจุดที่เป็นไหว้สำหรับวันเกิดประจำวันเกิดใช่ไหมพี่แก้ว
ใช่ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปด้านบนจะเป็นอย่างนี้นะฮะณจุดนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มาบำเพ็ญประโยชน์หรือว่าเขาเรียกว่ามาทำสร้างบารมีเนี่ยเขาต้องมาเดินจงกรมนี่เคยบวชอยู่ครั้งหนึ่งเขาก็บอกว่าการเดินจงกรมทำให้เรามีสติ แล้วก็ใช่ครับเกิดปัญญา นี่คือเส้นชัยของเรา เราถึงแล้วท่านผู้ชม
ฝากอะไรถึงเฮียซ้งที่รออยู่ด้านล่างนิดนึง
เสียใจด้วยนะครับ คุณพ่อที่ไม่ยอมขึ้นมา เพราะว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยที่โดนมังกรกินนะครับ แล้วก็โผล่มาอีกทีก็คือออกมาจากท้องมังกรอีกที เดี๋ยวนี้ไงขอไปกราบไหว้พระองค์นี้ก่อนเนาะ แนะนำให้มาที่นี่เลย วัดสามพรานนั่นเอง เดี๋ยวนี้ขอตัวไป enjoy กับบรรยากาศตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเฮียซ้งเนี่ยรออยู่ด้านล่างเดี๋ยวต้องรีบลงไปแล้ว ขอไป enjoy ก่อนแป๊บนึงนะครับ
ที่นี่คือองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
ครับผม
ถ้าคุณมาที่นี่จังหวัดนครปฐมคุณต้องมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยเราเนี่ยนับถือมา
ครับ
ยาวนานมากนะครับแล้ววันนี้ผมนัดกับคุณพนมไว้ครับเดี๋ยวให้คุณพนมพาเราเที่ยวให้ทั่วพระปฐมเจดีย์แห่งนี้เลยไปครับ
ใช่แล้วนี่เลย ครับ ไปฮะเข้าไปดูกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผู้ที่ผ่านมาหรือว่ามาจังหวัดนครปฐมเนี่ยอันดับแรกจะต้องมาไหว้องค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์นี้ก่อน
ครับ
ผม
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวในประเทศ หรือจะในโลกก็ได้ที่มีพระพุทธลักษณะสมบูรณ์
ครับ
นั่นหมายถึงว่าองค์หลวงพ่อเนี่ยจะมีพระอุทธรพุ้ยก็คือท้องป่องนั่นเอง
อ๋อ
ใครมาไหว้หลวงพ่อพระร่วงจะมีอายุยืนยาวนานลูกหลานมีชื่อเสียง ครอบครัวมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงใครได้มาถึงยังจังหวัดนครปฐมแล้ว ถ้าใครไม่ได้มากราบมาไหว้องค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์นะถือว่ามาไม่ถึง
จ้า
ครับ ครับ
ขอบคุณเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกราบท่านนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวไหว้ ตอนนี้เราไหว้องค์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์เสร็จแล้วนะ
ครับ
ครับผม
วิหารหลวงพ่อพระร่วงเนี่ยตามวิหารแล้วพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์สร้างเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าทั้งหมด
ครับ
ครับผม
อย่างวิหารพระร่วงห้องชั้นใน
ครับ
เขาจะเรียกว่าพระประสูติห้องในก็จะมีพระพุทธเจ้าน้อย
ครับ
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 แล้วก็วิหารที่สองก็ตรัสรู้
ครับ
วิหารที่สามแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์
ครับ
วิหารที่สี่พระพุทธเจ้าของเราปรินิพพาน ตอนนี้เราจะไปวิหารที่สองกัน
ครับ
ความสำคัญของวิหารก็คือจะมีพระพุทธรูปปรางตรัสรู้ วิหารนี้จะเป็นวิหารที่สาม
ครับ
โอ้ยงดงามมาก
จะมีองค์พระพุทธเจ้า
สวยงามมากเลยครับโอ้
ได้แสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์
ต้องเข้ามาดูนะครับเพื่อนๆเวลามาเนี่ยเราจะได้แบบรู้ว่าจุดเริ่มต้นในการสร้างคือยังไง
ให้ และไหน ภาพวาดฝาผนัง นี่จะเริ่มจากนี่เลย ตอนนี้เราจะขึ้นวิหารที่สี่
ไปครับ
ซึ่งเป็นวิหารสุดท้าย
ครับผม
ความสำคัญของวิหารก็คือ ปรินิพพาน ปางปรินิพพานกับปางพระพุทธสายญาติเหมือนกัน ผิดกันตรงที่ตาที่
อืม
ครับ
ว่าพระเนตร
ครับผม
ถ้าลืมตาเนี่ยเขาเรียกปางสายญาติแต่ถ้า
อ๋อ ครับ
ครับผม
หลับตาปุ๊บเป็นปางปรินิพพานเลย
อ๋อ
แต่ว่าการลักษณะการนอนแบบเดียวกัน
ที่สำคัญนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พนมมากๆเลยครับที่พาเราพ่อลูกเล่งหงเนี่ยมาแนะนำสถานที่ต่างๆในพระปฐมเจดีย์แห่งนี้ให้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านได้รับรู้รับทราบนะครับ
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พน
ครับ
ขอบคุณ
มมากๆนะ
สวัสดี
มากครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่พนมครับ
ขอบคุณมากครับ มานครปฐมเนี่ยผมบอกเลยผมแนะนำร้านนี้
ครับ
นี่คือไฮไลท์ของร้านนี้กุ้งอบภูเขาไฟ อ้าวหอมนี่
นี่นะป้าร้านนี้เนี่ยนะสังเกตง่ายๆคือถ้าใครมาที่วัดปฐมเจดีย์เนี่ยสามารถแวะมาที่ร้านนี้ได้เพราะว่าอยู่ตรงข้ามเลย
ได้
นะคือร้านของเขาเนี่ยเมนูที่เด่นๆเลยที่วันนี้เราแนะนำเสนอก็คือตัวนี้แหละกุ้งภูเขาไฟกุ้งอบภูเขาไฟนี่นะครับ
กุ้งอบภูใช่ครับผม บอกเลยนะนครปฐมนี่ไม่มีใครเกินร้านนี้ร้านนี้แจ่มสุดแล้ว ท่านผู้ชมครับการท่องเที่ยวแบบสไตล์พ่อลูกเล่งหงนะในกินเที่ยว
พอเพิ่มไม่สนใจ
อะราว เดอะ เวิลด์ ยุคนี้ต้องเที่ยวไทยนะครับบอกเลยวันนี้เรามาเที่ยวที่นครปฐม
ครับปะ
หลังจากที่เราเที่ยวนครปฐมจนทั่วแล้วเราต้องหาร้านอร่อยและร้านนี้คือกุ้งอบภูเขาไฟ
ครับผม
แนะนำเลยนะครับรายการนี้เจอกันได้ทาง GMM Grammy ช่อง 25 รายการนี้ต้องรอชมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตายเจอกันฮะ
ไปกุ้งกุ้งกุ้งเผาเผาเผา
เผาอีกแล้วเหรอ
ภูเขาไฟภูเขาไฟต้องร้านนี้เลย
เฮ้
เย้